หาชุดได้เลยค่ะ ปะแบงค์ไหมคะ ปะแบงค์ก็ราคาก็ได้นะคะ เอาดอกไม้มงกุฎไหมดอกไม้มงกุฎพวงละ10
ไม่นะ
บาทจ้ะ ปะแป้งไหม
ไปไหมไปเลย ได้ยินได้ยิน เมื่อคืนได้ยินเสียงคนกลไหม
โอ้โหลั่น ลั่น
ลีนถ่ายรูปหน่อยแล้วลีนถ่ายรูปหน่อย ลีนถ่ายรูปหน่อยเอ้ยลีนถ่ายรูปหน่อย ลีนเร็วถ่ายรูปกับพ่อหน่อย เดี๋ยว
ลีน
ลีนเร็วๆชุดสวยแล้วโชว์ชุดหน่อย
ลีนโอ้เหมือนมากเลย ลีนมองแม่
เดี๋ยวชุดสวยแล้ว
เหมือนมากเลย
ใส่บาตรก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย
พี่ก็เหมือนมาก
ใส่บาตรก่อนค่อยถ่าย
พี่เหมือนมาก
เฮ้ยลีน ใส่บาตรก่อนกบอะไรคางคก
กบใส่
คางคกสิ
กบ
คางคก คางคก
กบ
คางคก ไปดูนู่นนะ นู่นอ่ะ เขายืนรออะไรใช่ไหม เออ ห้ามพูดนะพูดแล้วไม่สวยนะโอเคป่ะพูดไม่ได้นะ เออ ไหนพระ ไปไหนอ่ะ ดีไหมเนี่ย เขาลง คนเยอะเลย ก็คือใส่บาตรตรงนี้เหรอ
พระยังไม่มา
ไม่ใส่บาตรมานี่นี่นี่ จะมาแล้ว ยืนดีๆยืนดีๆ นี่ นี่เดินไประวังตกท่อ วัยรุ่น
เต้นละเต้น
ใช่สายมีเซ
เสริมกับข้าวสดได้นะคะไว้เสริมน้ำพระฉันได้นะ ของแห้งถ้าใส่ไปถึงว่าท่านจะรวบรวมนำไปบริจาคที่วัดกันดารครับพี่ถ้าของสดถึงว่าสามารถพระฉันได้ วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระด้วยนะคะ เสริมได้ครับพี่ มีสี่อย่างมีขนม
ขยับเข้ามาค่ะ
เสริมได้
ขยับเข้ามาที่ใส่ไวๆขยับเข้ามาเลย
เข้ามาเลยครับ
เสริมของสดได้นะคะท่านใดที่ยังไม่มีของสดใส่บาตรพระนะคะ ไม่เห็นหน้ามันเลย
สักตรงกอก่อดื้อ นะ ว่าเรา ปักต่อซึ่งจะดี สักตรงกอ มาลือ นะ ปัจจัยเกิดพระมหาราชโพจาร วันบ่อยเดินบ่อย อันนั้นใช่ไหมต่อยวอดมารอ การตกต่อ เป็นการที่ มาแปลกง่ายที่ฮอด ตายแล้วนะต่อเตาไหน ต้องการควายหัว ลืออร่อยแก่ อาจารย์ ยี่ห้อสุด ได้ห้ามระบบเก่าที่เก้าโมอเป้าระเบิดที่ต่อไอ้โรดมาต่อ ตักโอยกรพระราชามีไม่พระราชคุย พระราชมเลยสัมปายี่ห้อ
ของสดได้นะคะ
น้ำดื่มฟรีนะคะ น้องขยับกล่อง
ยืนกลางเลย
อ๋อแล้วแจ๊ต้มแม่
ไม่จบ
กูกลัวไอ้ล่ม ที่รู้ น่าจะสบายเรียบร้อย ประคองอยู่นั่นแหละ มาแท็กกันน้อย
ดีนะ
น่าจะลงไปเดินสะพาน
ดีนะ
ถ่าย
ว่าสะดุดอีกแล้วอะรอบที่สอง สะดุดรอบสอง
รอบสองแล้วเหรอ
ยังไง
นี่ใส่ชุดนี้ค่ะกลับลงดานโดน เห็นว่าประชาชนดู
งามแต่เจ้า แมวอีกใบนึง
มาถ่ายรูปอ่ะจะถ่ายให้
ไก่ใช่ไหมไก่มา ไปเลย
ตอนนี้มีกี่สี
มองกล้องมองกล้อง ทำท่าด้วยดิทำท่าด้วยพัดถือ
โอเค
อ่ะไอ้ลิ้นถือให้หน่อยตัดตังค์ ลิ้นมองกล้องมองกล้อง มองกล้อง
ลิ้น
มองกล้องมองกล้องแล้วเออมองกล้องทำท่าแบบพี่ก็เลยทำท่าแบบพี่เขา โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่าขนมก่อน
ไอ้ดีให้พี่เขาดิ ให้พี่เขา
ว่าเออว่ะ
เออ <laughs>
กว่าจะหมด
เจดีย์พุทธอุทยาน
ฮะไปถังเหรอ
ครับ
ไปด้วยก็ได้
โทเกีย
ภาษา
อ้วน เอาด้วยกันนะ อ๋อมันเป็น ช่องน้ำเลยไม่ใช่
ในห้องน้ำใช่ไหมครับ
เออ
โอ้โหใหญ่มาก
ถึงเขาแหละ
อันนี้ใช่เขื่อนปะ
อันนี้เป็นรอยต่อแม่น้ำสองกะเหรี่ยงกับเขื่อนเขาแหลมครับ
อ๋อ มีแม่น้ำแยกออกมา
วัดจมน้ำ เรือ
ครับ
เหมือน
สวยเนาะ
มันต้องขึ้นไปสูงกว่านี้
โอ้ย
อืม
อ๋อ
อันนี้ท่าเทียบเรือ
อันนั้นเจดีย์ที่เราไปปะ
อืมใช่ที่เราขึ้นไป อันนี้คือเขื่อน
เนี่ยมันอยู่เวิร์กนี้แหละเวิร์กตรงนี้แหละ
ตรงกลางอะเหรอ
อ่า เดี๋ยวจี้ตูดนะ
โอเค
เนี่ยมึงลงแอลให้กูดูหน่อยดิมึงนำหน้ากูดิ
ก็ลงให้ดูตลอด ไอ้ที่ลงมาเมื่อกี้ก็แอล
อ่ะเดี๋ยวกูดูแล้วจะลงแอลตลอดเลยนะ
สวยสุดลูกหูลูกตา
ก็ดูลายนี่มาทางนี้ ทางนู้นก็ได้มองแบบมันไม่แอบ ถ้ามองแบบเนี้ยมันไม่แอบ อันนี้ก็จะเป็นทางลง ที่หวาดเสียวมากเลยนะคะมองไม่เห็นทางเลย ถ้ารถสวนกันนี่ไม่ได้เลยนะ สวนไม่ได้เลยค่ะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมแพ้ อันนี้คือทางขึ้นมาหลวงพ่ออุตตมะองค์ใหญ่นะคะ ก็ดูรถสวนด้วยนะ
ไม่เร็วอย่าง เนี่ยมันเอาไว้ขึ้นเลยพอขึ้นปุ๊บมันพุ่ง
นี่ครับ ไปศึกษาในสมุดไป คู่มือก็มี
ใช้รถผิดประเภทอะ
อันนี้คือคนยังไม่ค่อยรู้ก็เลยยังไม่ค่อยมีรถมา
แค่ ซ้ายขวา
ขึ้นไป ถึงแล้ว ขวา ออกแล้วค่ะ ถ้าวัดก็จะอยู่ทางนี้นะ
สวัสดีครับขออนุญาตไปเจอด้านหลัง ครับขอบคุณมาก
สวยจังเลยค่ะ